โอเคหนูอยากฟังก่อนว่าข้อดีข้อเสียเมลเบิร์นมันเป็นประมาณไหน
อ่าถ้าอย่างเช่นข้อดีใช่ไหมเราก็จะรู้สึกว่ามันข้อหนึ่งคือเดินทางสะดวกเดินทางโดย
อ๋อ
ขนส่งสาธารณะก็จะมีทั้ง tram train bus อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็มีความอาหารมีความหลากหลายทางเชื้อชาติอะไรอย่างเงี้ยถ้าสำหรับคนไทยก็ ไม่ต้องกังวลว่าจะคิดถึงอาหารไทยเพราะว่า choice เยอะมากอะไรแต่มัน
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะต่างจากซิดนีย์ซิก็อาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าข้อหนึ่งอาจจะแบบเป็นข้อดีก็คือ มีแบบ best croissant กับ best barista in the world ที่เมลเบิร์นอะไรอย่างงี้ก็อาจจะแตกต่างจากซิดนีย์
อุ๊ย อ๋อได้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 พี่อันได้เพราะที่ซิดนีย์ไม่รู้ว่าวนไปกินอะไรอ่ะเอาจริงๆไปก็ไม่มีอะไร
<laughs> เออ
เออ
แล้วก็
โอเค
ถ้าข้อเสียก็อาจจะเป็นพวกอากาศอย่างเงี้ยเนาะ
คุณอัดเล่นเฉยๆอ๋ออากาศแปรปรวนกว่าใช่ไหมคะ
อากาศ แปรปรวนมากคือวันหนึ่งอาจจะมีสี่ฤดูได้
อุ้ย
<laughs> อาจจะต้องมีพกร่มแล้วก็ ทาครีมกันแดด <laughs> กันแดด
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
งั้นแสดงว่าอากาศต่างจากซิดนีย์อยู่นะบางวันไหนก็ร้อนก็คือร้อนทั้งวันเลยก็คืออากาศจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแบบ
อ่า
sudden อะไรขนาดนั้นเหมือนเมลเบิร์นอะไรเงี้ยต่อไปก็จะเป็นข้อคำนึงก่อนไปออสเตรเลียก็คือเราควรเตรียมอะไรกันไปบ้างคะ
ก่อนมาออสเตรเลียเลยเหรอ
<laughs> ใช่ใช่เราควรเตรียมอะไรไป
อันแรกก็อาจจะต้องเตรียมเงิน <laughs> เตรียมแบบก็ต้องมี budget ให้อย่างน้อยครอบคลุมอย่างน้อย1 เดือนอะไรเงี้ยเนาะสำหรับบางทีบางคน น้องๆบางคนอาจจะรู้สึกว่า มาแล้วเดี๋ยวค่อยมาตายเอาดาบหน้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อย่างน้อยเราต้องมีเงินให้ครอบคลุมสำหรับ1
อืม อืม
เดือนของเราแล้วก็ แบบ ดูว่าครอบครัวสามารถ support เราได้มากน้อยแค่ไหนในกรณี emergency แบบหางานอาจจะไม่ได้ตามระยะเวลาที่เรากำหนดอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ข้อที่สองก็อาจจะต้องแบบ เตรียมจิตใจ <laughs> เตรียม
<laughs>
แบบเตรียมจิตใจแบบเปิดกว้างพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็
อ่า
มีความอดทนอะไรเงี้ย
<laughs>
มีความอดทนเพราะว่ามันจะมี
เออ
feel ที่แบบ homesick หรือว่า feel แบบไม่ชอบคนที่นี่ก็มีเพราะว่ามันมีความ
อืม
หลากหลายเราจะเจอคนที่หลากหลายมากขนาดเราเจอคนไทยบางทีเราก็ปวดหัวแต่นี่มาจากหลายชาติแล้วบางทีเราทำงานเราต้องทำงานกับเขาซึ่งก็จะมี
อ่าใช่
character แล้วก็ culture ไม่เหมือนกันก็ต้องเตรียมเปิดใจอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมอะไรอย่างนี้โอเคค่ะต่อมานะคะก็จะมาให้พี่อันแนะนำอาชีพที่เด็กไทยสามารถทำได้ค่าตอบแทนดีค่ะ
จากที่เห็น นักอาชีพที่นักเรียนไทยชอบทำใช่ไหมหลักๆเลยก็คือแน่นอนว่าทำงานที่ร้านอาหารเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลายตำแหน่งเนาะอย่างเช่น
อืม
front of house ทำเป็นเสิร์ฟเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเป็น ก็มี back of house จะเป็นทำงานในครัวอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือทำที่ร้านอาหาร ก็สนุกอยู่นะคะแล้วก็มีอะไรอีกอะทำเป็นงาน clean สำหรับคนที่แบบไม่อยากคุยกับใครเยอะ
อ๋อ
<laughs> หรือว่าอาจจะแบบยังไม่มั่นใจ
อ่า
ภาษาอะไรเงี้ย เออก็เป็นงานที่
อืม
เริ่มต้นทำแรกๆได้ดีนะคะ clean ก็จะมี clean บ้าน ส่วนตัวหรือว่าจะเป็น clean แบบ โรงแรม clean โรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็มี
อ๋อ
ค่ะ อ่า
โอเค
ก็มีอะไรอีกคะพี่แพรที่ซิดนีย์มีงานอะไร
ที่ซิดนีย์ก็
แปลกมากกว่านี้ไหมคะ
ที่ซิดนีย์ก็ไม่ต่างกันนะคะที่ซิดนีย์ส่วนมากที่เท่าที่แพรไปทำมาก็ที่แพรไปทำแพรก็จะเป็นแบบ เป็นเสิร์ฟ ส่วนมากก็จะเป็นงานแบบงานเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ตามคาเฟ่ที่แพรไปทำมาก็คือแพรเคยไปทำที่ art gallery ของที่นิวเซาท์เวลส์อะค่ะก็คือไปเป็นแผนกที่ว่าไปเก็บจานอะไรเงี้ยก็
อืม
ที่นั่นก็คือฝึกตัวเองดีมากเพราะว่าแบบเราจะต้องทำหลายหน้าที่ในเวลาเดียวกันก็คือการทำงานพวกเนี้ยมันคือการฝึกตัวเอง จริงๆแล้วก็เป็นงานที่ว่าเราจะไม่ได้แบบได้ทำที่ไทยแน่นอนอะ
อืม
อย่างบางคนที่แพรเห็นที่ฮิตๆกันที่เมลเบิร์นมีอะไรนะ
อ่า
Grab ใช่ไหมพี่คนไทยทำ Grab เยอะไหมที่นู่น
อ๋อใช่ ค่ะ Grab ก็เยอะค่ะ คนไทยหรือว่า ไม่คนไทยก็ทำเยอะ <laughs> ใช่ก็รู้สึกว่ารายได้ดีแต่ว่า
ใช่
เออก็ถ้าใครอยากชมเมืองอะไรอย่างงี้เนาะอยากไปหลายๆที่ก็ Grab จะพาคุณไปเที่ยวรอบเมืองนะคะก็เป็นงานที่คนไทยทำเยอะแล้วก็
เออ
อย่างที่แพรบอกว่าทำในคาเฟ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ถ้ามี skill ด้านการทำกาแฟเป็นบาริสต้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็น่าจะเป็นที่สนุกอยู่ก็เห็นน้องๆหลายคนทำค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีอะไรอ่ะทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ใช่
ก็ มีทำในฟาร์มอะไรเงี้ยเหรอแต่พี่อาจจะไม่ได้รู้ detail มากอืม
อ๋อที่แพรรู้จักคืออีกอันหนึ่งที่แพรเคยได้ยินคือ ทำความสะอาดแบบเป็น cleaner เด็กล้างรถอะไรเงี้ยก็มีน้องคนไทยคนหนึ่งที่แพรเคยรู้จักก็คือเคยทำอยู่เขาก็บอกว่าก็โอเคนะก็แบบว่าได้รายได้ดีก็คือเหมือนกับว่าเป็นงานที่ว่าเราไม่ต้องใช้ skill ภาษาเยอะมากก็แค่ล้างรถ แล้วก็ส่งรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนี้
อืม
นะคะก็มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะพี่อันก็คือพี่อันยังคิดว่าการไปออสเตรเลียยังดีกับตัวเราอยู่ไหมคะ แล้วเราควรจะวางแผนเกี่ยวกับอะไรบ้างก่อนที่เราจะไปออสเตรเลีย
ก็สำหรับน้องๆที่ต้องการมาเรียนมาเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆคิดว่าออสเตรเลียยังตอบโจทย์อยู่ค่ะเพราะว่า มาที่นี่แล้วก็ได้เรียนภาษาเนาะหรือว่าได้เรียน skill ที่ เพิ่มเติมจากที่เรามีอยู่อย่างเช่นพี่เรียนจบภาษาแต่พี่อยากทำงาน marketing แล้วก็อยากมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆพี่ก็มาเรียน
อืม
marketing ในขณะที่ยังมีรายได้เสริมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะนะคะแล้วก็เทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยออสเตรเลียยัง เปิดโอกาสให้น้องๆที่ถือวีซ่านักเรียนได้ทำงานพาร์ทไทม์ได้ด้วยในขณะที่หลายๆประเทศอาจจะไม่ได้อนุญาตหรือว่าอาจจะ
ค่ะ
อนุญาตให้ทำงานน้อยกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีข้อจำกัดหลายอย่าง
อืม
ดังนั้นยังคิดว่าออสเตรเลียก็ยังตอบโจทย์อยู่ค่ะถ้าเรามีอย่างที่บอกว่าควรเตรียมตัวให้พร้อมเนาะอย่างเช่น เรื่อง budget หรือว่าเรื่อง ความพร้อมด้านจิตใจของเราอย่างเงี้ยไม่ใช่มาตามกระแสแต่ว่าเป็น ถ้าเรามีเป้าหมายอยากจะมาจริงๆ เราก็ มาเถอะค่ะ <laughs> อืม
โอเคค่ะ โอเคแพรขอให้พี่อันพูดเกี่ยวกับโรงเรียนที่พี่อันไปเรียนนิดหนึ่งได้ไหมคะที่เมลเบิร์นว่าพี่อันเรียนเกี่ยวกับอะไรอยู่ที่ไหนแล้วก็การเรียนการสอนเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็โรงเรียนที่พี่เรียนอยู่นะคะชื่อ Australian City Design College หรือว่าเรียกสั้นๆว่า ACDC เนาะก็อยู่ในตัวเมืองใน CBD เลยค่ะแล้วก็ใกล้ใกล้กับทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ใกล้ห้างใกล้ทุกอย่างร้านอาหารทุกอย่าง ก็เดินทางก็สะดวกอยู่ใน Free Tram Zone นะคะ
อืม
ตัว college ก็จะมีทั้งภาเรียนภาษาคอร์สเรียนภาษาแล้วก็มีพวกดีไซน์อ่ะเขาจะเด่นเรื่องดีไซน์เรื่อง
อืม
Screen and Media อะไรเงี้ยการทำเกมอะไรหรือว่า
อ๋อ
ทางMarketing and Communication ที่พี่เรียนอยู่ก็มี ก็น่าสนใจนะคะแล้วก็อาจจะเป็นโรงเรียนที่
อืม
คนไทยยังไม่ได้รู้จักมากอย่างเช่นห้องพี่ก็จะมีคนไทยแค่2คน
โอ
จากประมาณ
้
10 คนอะไรเงี้ยนอกนั้นก็จะมีโคลัมเบียมี ทางตะวันออกกลางมีทางยุโรปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ ก็สนใจหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมก็ลองติดต่อดูมาบอร์ดดูเนาะ
ก็คือพี่อัน แหม <laughs> แวะขายของให้นิดนึง <laughs> ขอบคุณพี่อันค่ะโอเคก็วันนี้นะคะเราได้สาระเต็มอิ่มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการกินอาหารการเป็นอยู่หรือว่าการใช้ชีวิตต่างๆที่ออสเตรเลียว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไงก่อนที่ไปนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะให้เราแชร์ประสบการณ์ที่ไหนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่อันมากนะคะที่มาคุยกับแพรด้วยขอบคุณที่เสียสละเวลามานะคะ
ยินดีมากค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็แค่นี้นะคะ แล้วก็บ๊ายบายนะคะทุกคน พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Dream Abroad เรียนต่อต่างประเทศ ใครๆก็ไปได้